สวัสดีครับ พบกับ Water Green Channel ในคลิปสอนตัดต่อวิดีโอโดยใช้โปรแกรม wondershare filmora นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธี unsubscribe นะครับ ก็คือสอนวิธียกเลิกการซื้อเอฟเฟกนะครับ ใครที่ซื้อเอฟเฟกรายเดือนไว้ แล้วต้องการยกเลิกนะครับทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็มา search ที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า filmora ก็ได้นะครับอ่าแล้วเข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ให้ดูที่ขวามือบนนะ บางหน้าเว็บไซต์จะเขียนคำว่า login นะ แต่หน้าเว็บนี้จะเห็นโลโก้ของ Filmora นะครับในหน้าเว็บไซต์เนี้ยก็จะเป็นการเข้าไปล็อกอินอีกทีนะครับ ก็คือคลิกที่ My Account นะครับผมในที่นี้ของผมเนี่ยเขาจำ Gmail ไว้นะครับผมผมก็ใช้ Gmail ตัวนี้ แล้วจากนั้นก็คลิก next ตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสนะครับ แล้วก็มาคลิก login ตรงนี้นะ เมื่อล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นรูปโปรไฟล์ของเราที่ขวามือบนนะครับผมก็จะสามารถมองเห็นที่เรา Subscribe ไว้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ My Subscribe จริงๆผมอ่า Subscribe Clip Studio ไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมยกเลิกไปแล้ว อันนั้นเสียรายปีนะครับ มาดูขั้นตอนการยกเลิกเลยนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ Manage Plan ก็จะมีรายละเอียดว่าเป็น เอฟเฟกแบบไหนแล้วก็เสียเดือนละเท่าไหร่นะครับ เขาก็บอกรายละเอียดมาตรงนี้นะครับผม ทีนี้ให้เรามาคลิกตรงนี้นะ Cancel Subscription นะครับต่อมาให้เราคลิกที่ตรงนี้ต่อนะครับ continue อ่า ทีนี้ก็ให้เหตุผลเขานะครับว่าทำไมเราถึงจะยกเลิกนะครับ ในที่นี้ผมจะติ๊กตรงนี้นะครับ ก็คือผมไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ ก็จะคลิกอันแรกเลยตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาคลิก continue นะครับผม ในหน้านี้เนี่ยเขาจะถามว่าระงับไว้ก่อน หรือว่าจะดำเนินการยกเลิกนะครับ ถ้าเราจะระงับไว้ก่อนเนี่ยให้คลิกอันแรกนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการยกเลิกเลยเนี่ยเราก็มาคลิกที่ continue นะครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าเขาลดราคาให้เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการซื้อเราก็มาคลิก discount renewal นะครับ ใช้งานต่อนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับ ก็ให้คลิก continue นะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้คลิก confirm นะครับ อ่า เท่านี้ก็เป็นการยกเลิก subscription ของเรานะครับ ที่เราซื้อเอฟเฟกเสียรายเดือนไว้เนี่ยก็ยกเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม